จากคำฝันที่ว่าเขาวังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะทะเลงาม ก็แสดงให้เห็นว่าเพชรบุรีเป็นแหล่งศิลปะอันล้ำค่าของประเทศไทยจังหวัดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในเชิงช่างหัตถศิลป์ด้านการทำทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรี ความประณีต ความวิจิตรงดงาม ความอ่อนช้อยอันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานระหว่างงานฝีมือและภูมิปัญญาเฉพาะของคนเพชรบุรี ทำให้ทองโบราณเพชรบุรีกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า และนับวันจะหาชมได้ยากยิ่ง